ใครที่แบตเตอรี่ AirPods หมดเร็วชาร์จไม่เข้าเชื่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ดูนะครับ สวัสดีครับช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้มาเอ่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ AirPods กันนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนกันว่าเราเปลี่ยนแบต AirPods กันยังไงนะครับสำหรับใครที่แบตเตอรี่ AirPods หมดเร็วนะครับแบตชาร์จไม่เข้านะครับ หรือว่ามันเชื่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ดูนะครับ
ถ้าพูดกันถึง AirPods แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่เสื่อม หรือว่าเคสเสีย หักแตก แบตหมดไว ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องทำใจแล้วก็ซื้อใหม่ ซึ่งราคาก็แรงอยู่นะครับคุณ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบตเสื่อมเสียงไม่ดังหรือว่าชาร์จไม่เข้าปรึกษา Smile ไอ ที Service ได้เลยครับ เริ่มต้นจากการใช้ลมร้อน ค่อยๆละลายกาว เพื่อที่จะแกะฝา AirPods ออกมา เพราะว่าจะมีแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆ ซ่อนอยู่ข้างในครับแต่กาวก็หนาแบบไม่ธรรมดาเลยนะฮะ จะต้องใช้ความพิถีพิถัน แล้วก็ละมุนละม่อมกับมันนิดหนึ่ง ในช่วงของรอยต่อระหว่าง body เราจะต้องใช้ใบคัตเตอร์หรือแผ่นเหล็กเพื่อที่จะแทรกเข้าไประหว่างรอยต่อนะครับ ต้องบางและแข็งแรงจริงๆ แล้วก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าพลาดพลั้งไปอาจเกิดอันตรายได้ อาจจะทำให้ body AirPods เสียหายไม่สวยงาม และถ้าเกิดว่าเป็นของลูกค้าแล้วก็
ได้ซื้อใหม่คืนลูกค้าแน่นอน เฮ้อเฮ้อ
แล้วก็มีน้ำยาละลายกาวนะครับที่เราจะต้องคอยหยอดเพื่อให้กาวละลายได้ง่ายขึ้น ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ทั้งความร้อนแล้วก็น้ำยาละลายกาว ถ้าหากว่าใช้ลมร้อนที่ร้อนเกินไป ก็อาจจะทำให้ body เสียหาย แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆมีปัญหาได้นะครับ และทีนี้แล้วก็ซ่อมกันไม่รู้จบเลยทีเดียว ใช้อุปกรณ์ช่วยนั่นก็คือคีมปลายแหลม ก็จะเป็นคล้ายๆกับแหนบปลายแหลมแบบนี้นะครับ พร้อมกับใช้ลมร้อนทำให้กาวละลาย แล้วก็ค่อยๆแซะออกมา พอฝาเริ่มเผยอแล้วอย่าเพิ่งวู่วามนะฮะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีสายแพรหรือว่าสายสัญญาณนะครับเชื่อมต่อกับฝาตัวนี้อยู่ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าวู่วามและดึงกระชากออกมาด้วยความใจร้อน ยังไงก็เละครับ อุปกรณ์เล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและความล้ำสมัย และการออกแบบที่บอกได้เลยว่าสุดยอด
Workshop training MacBook by Smile I T Service twenty-two to twenty-three February two thousand twenty.
ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ พอแกะออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นขั้วที่เชื่อมต่อกับสายแพร ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องเลือกใช้ปลายหัวแร้งที่มีขนาดเล็กๆ เพื่อทำการถอดขั้วแบตกระซิบบอกนิดหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันเยอะๆแบบนี้ ช่างฮาร์ดเลือกผลิตภัณฑ์ของฮักโก้เท่านั้น เดี๋ยวไปเก็บค่าโฆษณานะครับคุณออม จี้ตะกั่วให้ละลายแล้วก็ถอดขั้วแบตออก แต่ต้องระมัดระวังเรื่องความร้อนแล้วก็อย่าให้ไปโดน body ส่วนอื่นๆแล้วกันนะครับ จากนั้นก็รื้อกาวกันต่อครับรื้อกาวเก่าออกหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยๆดึงแบตเตอรี่เก่าขึ้นมาก่อนที่จะนำแบตเตอรี่ใหม่ใส่เข้าไป ก็ต้องเคลียร์กาวเก่าออกแล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ
Smile I T Service dot com. W five.
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำแบตเตอรี่ใหม่ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็บัตรกรีสายแพรกลับเข้าไว้ที่เดิมครับ ก่อนจะทำการติดกาวจะต้อง test ก่อนนะครับว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ iPhone ของเราได้หรือยัง ชาร์จได้หรือเปล่า เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ AirPods เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นคู่ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกับข้างต้นที่ทำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็ติดกาวแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนส่งถึงมือลูกค้าครับ อาการเสียของ AirPods นะครับอาจจะเกิดได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานที่อยู่กับความชื้นทำตกบ่อยๆ หูฟังอาจจะดังข้างเดียวลำโพงอาจจะขาด หรือบางอาการอาจจะดังบ้างไม่ดังบ้าง ดังข้างเดียวบ้าง หรือการใช้งานที่แบบปล่อยให้แบตเตอรี่หมดแบบหมดเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน อย่าลืมนะครับ AirPods มีปัญหาอย่าเพิ่งไปซื้อใหม่ อย่าเพิ่งโยนทิ้ง ปรึกษา Smile ไอ ที Service ก่อนได้นะครับ
หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะสัญลักษณ์ชาร์จก็ชาร์จขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก้อนที่เราเปลี่ยนออกมาก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ
เรามี เก้า สาขาในกรุงเทพมหานคร และ หนึ่ง สาขาที่จันทบุรีครับ
Limited spots available, only twenty participants. Smile I T Service in Bangkok.